ทองคำกำลังจะระเบิดขึ้นไปอีกหรือกำลังจะพังทลายลง คำถามนี้กำลังหลอกหลอนใจนักลงทุนทั่วโลกในขณะนี้ สถานการณ์ตลาดทองคำในช่วงที่ผ่านมานั้นช่างน่าตื่นเต้นจริงๆ ราคาทองคำ spot ได้พุ่งทะยานไปสู่จุดสูงสุด ในประวัติศาสตร์ที่ระดับ 3,597.80 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ซึ่งเป็นการทำลายสถิติเดิมที่ 3,578.66 ดอลลาร์อย่างงดงาม และที่น่าสนใจไปกว่านั้น คือสัญญาฟิวเจอร์ได้ปรับตัวขึ้นข้ามเส้น 3,650 ดอลลาร์เป็นครั้งแรก ในประวัติการส่งสัญญาณอันชัดเจน ว่ากระแสราคาขาขึ้นยังมีแรงอยู่มาก แต่นี่คือจุดที่เริ่มมีความขัดแย้งกัน ตัวเลขความเจริญเติบโตของราคาทองตั้งแต่เปิดปี 2568 จนถึงปัจจุบันอยู่ที่มากกว่า 36%และในสัปดาห์นี้เพียงอย่างเดียวก็เพิ่มขึ้นประมาณ 4%ซึ่งเป็นผลมาจากหลายปัจจัยที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่กำลังอ่อนแรงลงประกอบกับความคาดหวังอย่างแรงกล้าจากนักลงทุนว่าธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าเฟดน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% ในการประชุมช่วงกลางเดือนกันยายนนี้ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ข้อมูลการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในเดือนสิงหาคม ที่เพิ่งเปิดเผยออกมาแสดงให้เห็นว่ามีการเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 22,000 ตำแหน่งเท่านั้น ซึ่งต่ำกว่าการคาดการณ์ถึง 75,000 ตำแหน่งนี่ทำให้นักลงทุนหลายรายเริ่มคิดว่าเฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยแบบรุนแรงถึง 0.50% ในการประชุมครั้งนี้ ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มาก สำหรับสัปดาห์หน้านี้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ ให้ความเห็นว่าราคาทองคำยังคงมีแนวโน้มที่จะพุ่งทะยานต่อเนื่อง และมีความเป็นไปได้สูงที่จะสามารถทะลุผ่านแนวต้านที่ระดับ 3,600 ดอลลาร์ได้สำเร็จ หากสถานการณ์เป็นไปตามที่คาดการณ์เป้าหมายการเพิ่มขึ้นในระยะต่อไปอาจจะขยายไปถึงระดับ 3,879.64 ดอลลาร์ภายในช่วงปลายเดือนกันยายน ซึ่งจะเป็นการเพิ่มขึ้นที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก แต่ระวังมีบางสิ่งที่น่าเป็นห่วง ในด้านกลับกันนักวิเคราะห์เตือนว่า ราคา 3,500.20 ดอลลาร์ต่อออนซ์ถือเป็นแนวรับที่สำคัญมาก เนื่องจากตลาดเริ่มส่งสัญญาณที่บ่งบอกถึงการเข้าซื้อที่มากเกินไป Overbought ซึ่งปรากฏการณ์นี้อาจจะกระตุ้นให้เกิดการปรับตัวลงในระยะสั้นอย่างไรก็ตามแนวโน้มใหญ่ ยังคงเป็นบวกตราบใด ที่ราคายังอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยที่ระดับ 3,370.40 ดอลลาร์ จากมุมมองของหัวเส้งเฮงบริษัทวิเคราะห์ชั้นนำพวกเขามองเห็นภาพที่แตกต่างออกไปบ้าง โดยเชื่อว่าราคาทองโลก ในระยะสั้นกำลังเข้าสู่ช่วงการปรับฐานลง และมีแนวโน้มที่ราคาอาจจะลงไปทดสอบแนวรับที่ระดับ 3,525 ดอลลาร์ก่อนจากนั้น จึงค่อยฟื้นตัวกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ 3,565 ดอลลาร์ และนี่คือจุดวิกฤตที่สำคัญ หากราคาทองโลกปรับฐานลงจนหลุดผ่านแนวรับที่ระดับ 3,510 ดอลลาร์ไปได้ก็มีความเป็นไปได้ที่ทองคำอาจจะกลับเข้าสู่แนวโน้มขาลงอย่างจริงจัง ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก สำหรับตลาดทองคำภายในประเทศไทยของเราสถานการณ์ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน โดยราคาทองในประเทศกำลังมีการย่อตัวในระยะสั้นสาเหตุหลักมาจากค่าเงินบาทที่เคลื่อนไหว ในลักษณะไซเวย์เคลื่อนไหวในกรอบแคบ นักวิเคราะห์จึงแนะนำให้นักลงทุนเข้าซื้อสะสมตามแนวรับที่ระดับ 53,800 บาท และควรขายทำกำไรเมื่อราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ 54,350 บาท แต่จงระวัง หากราคาหลุดลงไปต่ำกว่าแนวรับที่ระดับ 53,700 บาท ลงไปนักวิเคราะห์แนะนำให้รีบขายตัดขาดทุนทันทีเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นมากขึ้น คำถามสำคัญที่ทุกคนควรถามตัวเอง ในสถานการณ์ที่ความไม่แน่นอน ทางเศรษฐกิจโลกยังคงมีอยู่สูงการที่ธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกกำลังพิจารณาลดดอกเบี้ยจะส่งผลต่อราคาทองคำอย่างไร ทองคำจะยังคงเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่นักลงทุนเชื่อใจได้หรือไม่ และนี่คือคำถามที่อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้ง หลายคนเชื่อว่าการลงทุนในทองคำคือการป้องกันความเสี่ยงแต่บางคนก็มองว่าในยุคดิจิทัลนี้ทองคำอาจจะล้าสมัยไปแล้วคุณเห็นด้วยกับความคิดเห็นไหน ความคิดเห็นของคุณเป็นอย่างไร มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย